เราต้องรู้แบบร่างกายคนเดียวสมมติว่าเราจะสู้คน
มึงก็ต้องรู้โครงสร้างก่อนรู้หลักการก่อน
นี่จะทำอะไร
ว่าเขาคู่เหมือนเล่นกันนี่แหละ
มา
เนี่ยจุดจุดอะจุดอะมึงรู้จุดมึงหนึ่งโครงสร้างร่างกายมึงไม่รู้ว่า
อ่ะ อ่าอ่า
จุดมึงไม่รู้มึงไม่รู้ว่ามึงจะจมอ่ะมึงตัวนี้ทำไง ใช่ป่ะ
อ่า
แต่แขนมึงอะเห็นไหม
เออ อ่า
แล้วมึงทำไงอ่ะเจออย่างเงี้ย
โอ้ย
นะ
เออ
หนึ่งเรื่องโครงสร้างไงเทคนิคมันต้องบวกกับโครงสร้าง ถ้ามึงไม่รู้อ่ะ
โครงสร้างร่างกาย
โครงสร้างร่างกายอ่ะ มึงแก้ดิ
เออ
เนี่ย เนี่ย แน่ใจเหรอแน่ใจเหรอ
เดี๋ยวนะ
แน่ใจเหรอ นะ เออ
โอ้ยยาก โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยอะไร
อะไร ถ้ามึงมีมึงไม่รู้โครงสร้างมันก็ไม่มีประโยชน์เข้าใจป่ะ ถ้ามึงรู้แต่มึงไม่รู้มึงรู้แต่เทคนิคอะ
เออ
แต่มึงไม่รู้โครงสร้าง มึงไม่รู้ว่าจุดไหน มันควร หัวระวัง ศอก
ก็
ใช่ไหม หลักขา
โอ้ย โอ้ยมา
ไอ้พวกนี้มึงต้องรู้
โอเค
อันนี้มันคือขวาจับไง
อืม
แต่ไอ้ไอ้ไอ้ต่อยตีมันคือแต่มวยจีนน่ะจริงๆมันต้องใช้ทั้งสองแหละ ใช่ไหมเขาเรียกว่าเรียกถ้า ถ้ามันจับได้เสร็จมันตีเลย มันตี เนี่ยถ้า จับได้มันตี มันเตะ เนี่ยพอมึงหันหลังให้คู่สู้ได้มึงตาย
เออ
เอาจริงเหรอ
โอ้ยมามาเลย สวัสดีอะไร
ถ้ามึงจะหัดนะมึงต้องหัดนี้ก่อน มึงมึงหัดเล่นหัดหามุมในการเข้า มันคล้ายๆชีวิตอ่ะเออ เนี่ย มึงชอบปล่อย หาหามาเนี่ย มึงก็พยายามแก้ดิ ใช่ไหม เนี่ย โครงสร้างบางอย่าง ต้องเล่นนะเล่นเบาๆอ่ะไหลก่อน หันไหลก่อน เนี่ย บางคนมันไปพันเกินถ้าที่มันตีได้ก็ไม่ตี ใช่ป่ะ
อืม
เนี่ย
โอ้
เนี่ย ตีได้ก็ไม่ตี
อ๋อ
นะอันนี้แขนมึงไปแล้วเนี่ยใช่ไหม
อืม
แขนเลยขาเลย มึงโล่งแล้วไปละ
ก็
เนี่ยจิ้มลงมาเนี่ย มึงมัวแต่นี่ไง
เอ้ยมันไม่รู้ว่าจะเข้ายังไงหรอกแต่
ก็หนึ่งมึงมึงยังไม่เคยเรียนเทคนิคเลยไงถ้ามึงยังไม่ได้มึงก็กันดีครับสู้
เออ
เออ นี่มึงพะวงกับการจับเกินไป นะ เนี่ย
เออ
มึงพะวงกับการจับเกินไป แต่ถ้าจะหัดจับอย่างเดียวก็โอเค
โอ้ย
เนี่ย ใช่ไหมมึงต้องรู้โครงสร้างก่อน จะแน่ใจเหรอ
เออ
ถ้าเจ็บก็ตบดิ เจ็บก็ตบ
อ่ะ
วิธีที่เร็วสุดสำหรับคนอย่างมึงเวลาฝึกก็คือต้องโดนนะต้องเจ็บอย่างเงี้ยมึงถึงจะรู้ ขอบใจป่ะน่ะ
ไม่ได้เลย